โยเดบซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Battlefield สองพันสี่สิบสอง กันนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่พี่แบบชอบเล่นมากๆนะครับ ก็คืออ่าแฟรนไชส์ของ Battlefield นะฮะ พี่เล่นมาทุกภาคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Battlefield หนึ่ง ยัน Battlefield อ่าสองพันสี่สิบสอง นะครับ คือเล่นมาตั้งแต่ภาคเก่าๆเลยนะท่านผู้ชมนะ Battlefield Bad Company อะไรต่างๆก็เล่นมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยใจความสำคัญจริงๆก็คือว่าพี่เนี่ยจะมาเล่นเจ้าตัวจรวดขีปนาวุธนำวิถีกันนะท่านผู้ชมนะ มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับ loadout ของพี่นะก็จะเป็นตัวนี้นะขีปนาวุธอ่านำวิถีนะครับมันไม่ใช่ขีปนาวุธนี่มันเป็นจรวดนำวิถีนะครับไว้อ่าต่อต้านอากาศยานนะครับ หรือว่าเป็นจรวดที่เอาไว้ยิงอ่าเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์โดยเฉพาะนะครับคนดูนะนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะรูปตัวนี้นะสมมติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยน gadget ตรงนี้นะครับให้เป็นอ่าเจ้าตัว เอฟ เอ็ม นะครับท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นมาอย่างนี้ นี่นะฮะรูปนี้นะเป็นอ่า Mystery ศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะ Mystery ศูนย์อ่า เอฟ ไอ เอ็ม ขีดสามสิบสาม เอ เอ นะครับไอตัวนี้เป็นอ่า missile นะครับติดตามดูนะเห็นไหมฝั่งขวาเขาจะเขียนบอกนะครับนี่ missile ติดตามเลยนะครับ แบมโคตรตึงนะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นปืนเอ่อเล่นเจ้าตัวนี้กันอย่างเดียวนะครับ วันนี้เราจะไม่มาแบบว่าอ่านั่งยิงใครนะครับ เราจะยิงจรวดแม่งทั้งเกมอ่ะคนดูบอกเลย <laughs> ไปเลยดีกว่าเราเล่นอ่าใน Zero Hour นะคนดูมาไป let's go ลิงก์ซื้อเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแต่เกมนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะสเปคต้องแบบสูงพอตัวพอควรเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับคอมพิวเตอร์ใครที่แบบว่ากระโปกกระโหลกกะลานี่อย่าอย่าคิดที่จะมาเล่นนะครับคนดูนะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ดูถูกหรือว่าเหยียดเลยนะครับคนดูนะแต่มันคือเรื่องจริงนะครับ ถ้าสเปคไม่ไหวอย่าเล่นเลยนะครับเกมนี้เพราะว่าคอมพี่นี่ก็หลายบาทเหมือนกันนะครับ ก็ยังปรับได้แค่ภาพอ่า medium นะครับ เนาะที่จริงปรับภาพ high ก็ได้แต่ว่ามัน frame rate มันไม่สูงพอที่จะเป็นร้อยสี่ คุณดูเปลี่ยนไปมาแล้วมาแล้ว นี่ลิงแล้วลิงแล้วโอ้มันไม่ได้อยู่ใน area เราคนดู ถ้าอยู่ใน area เราโดนแล้วเดี๋ยวเราต้องไปอยู่ในพื้นที่ area เราหน่อย นี่นี่ลิงแล้วลิงแล้วเป็นไงล่ะไปเลย แป้ม <laughs> ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งอืมฮีโคตรตรึงเอ้ยไม่ใช่น้องๆขอโทษทีที่พี่พูดไม่เพราะ <laughs> เออเราอยู่รัสเซียเว้ยรัสเซียเว้ย รัสเซียรัสเซียโหนสัตว์รัสเซียมีเมียหลายคนเฮ้ยไม่ใช่ อยู่บนนี้นะรอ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 ไอ้เจ้าพวกจรวดมันมานะครับ แค่นั้นแหละที่จริงอ่ะเจ้าตัว missile หรือว่าไอ้ไม่ใช่ตัว missile missile นี่นะครับมันบรรจุได้แค่สามสาม magazine นะครับสามลูกนะครับคุณดูนะเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบร่วง อ้าวอีกอันนึงอีกอันนึงรอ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 มันเข้าเขตเขตการบินเรานะครับคนดูนะ มันไม่เข้าอันนี้อันนี้เรามันต้องเข้าเขตการบินเราก่อนนะครับต้องอยู่ในเขตเรานะสีเขียวเนี่ยนะครับฝั่ง map นะไม่งั้นเรายิงไม่ได้ให้มาแล้วมาแล้ว โอ้โหมันเปิด flare gun ก่อนแสดงว่ามีคนเล็งอยู่เหมือนกัน ลิงเลยมาไล่ลิงดูก่อนเลยนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น นี่ไปเลยไอ้หนุ่มกูบอกเลยมีตายโอ้ยไม่ถึง ไม่ถึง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  ล็อกแล้วล็อกดาวล็อกดาว นี่ ไปแล้ว เฮ้ยนั่นไงนี่ นี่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  นี่ไปโอ้โหแม่งดูแม่งติด <laughs> ติดคอนเทนเนอร์ what the fuck the fuck ไหม เฮ้ยไอ้นี่ hack ชัวร์หลายรอบแล้ว เฮ้ยนั่นไง อุ้ยมันไปแล้วว่ะ มันอยู่แถวนี้นะโดนนะ เฮ้ยนั่นไง นี่เดี๋ยวไปดิเอาไป แบม ทำไมมันบินอย่างนั้นล่ะเอ้าไอ้เหี้ยจรวดกูมันมันโง่จังวะคนดูไม่จรวดพี่มันโง่จังวะ ล็อกใหม่ดิ เออเป็นไงล่ะอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง เล่นแม่งดิเล่นแม่งดิ มึงมาบินในน่านฟ้ากูได้ไง โอ้มันเอาหัวดิ่ง โอ้ย <laughs> แม่งเอ้ยมันไส้ว่ะ <laughs> ผมพยายามผมผมพยายามหาเครื่องบินอยู่นะครับคนดูนะ อันนี้เป็นเครื่องบินฝั่งเรา โอ้ยนั่นไงนั่นไงนี่เจอแล้ว ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในน่านน้ำน่านน่านน่านบินเรา นี่แหละโดนมึง เออ <laughs> ตายไปใต้เปรตเฮ้ย โอ้โหแม่งกูว่าแล้วมันเห็นผมไงคนดูแม่งยิง flare gun ก่อนเลย ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย ชุบได้จะดีมากผมว่าชุบไม่ได้หรอก มันเห็นผมแล้วมันอยู่เดินๆเมื่อกี้นี้ มาแล้วมาแล้ว เอาไปแดกไอ้ซัดต้องลิงด้วยนะลิงด้วยคนดูโอ้มันยิง flare gun มาแม่งเอ้ย reload ใหม่ดิ เอาไปอีกดอก มึงมี flare gun ดอกสองไหมล่ะ แม่งบินแม่งบินหลบนี่โดนไปหนึ่งนัด <laughs> ล่วงล่วงไอ้สัตว์ล่วง <laughs> เอ้ยกูไปยิงใครแล้วนั่นหรอกูตอนนี้กูยิงแต่จรวดยิงแต่เครื่องบินพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางกล่องก่อนครับ เก็บไหมเก็บได้ไหม เก็บของตัวเองไม่ได้เหรอวะ เอากดคลิกขวาเพื่อ drop supply ลงเฮ้ย แม่งเอ้ย เกือบตาย เราต้องยึดไว้นะครับตรงนี้ถ้ามันมีเครื่องบินมาแบบมา drop แถวนี้คือจบเลย drop supply ฮะ เพื่อนเพื่อนเรามาเฮ้ยเมื่อกี้นี้เหมือนเห็นอะไร แม่งเครื่องบิน อืม ลิงลิง โอ้ยแม่งยิง flare gun อีกแล้ว น่ะทำไม missile กูมันชอบเอ๋อวะคนดู อุ้ย บอกเลยอยู่ตรงนี้ทั้งวันน่ะ มุมนี้แหละ มีกี่ลำลำเดียวใช่ไหม แม่งบินแม่งบินเก่งด้วยนะไอ้หาเนี่ย กระสุน infinity เว้ย เรียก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 กระสุนลงมาคนดู ไหนอยู่ไหน นี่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  มันไม่บินเข้าน่านฟ้าเราอ้าวเจอแล้ว นี่เนี่ย โอ้ย ติดภูเขาคนดู มุมนี้ดีคนดูนะ หาดูก่อน อยู่ไหนหมดวะ อันนั้นนกไอ้สัส มาเก็บของสักหน่อยนะคนดู reload reload เฮ้ยมาแล้วไปตายใส่เปรต เนี่ย อุ้ยหลุดน่านฟ้าอีกแล้ว เออเป็นไงล่ะเจอ เอฟ ยี่สิบสอง เรา เอฟ สามสิบห้า เราแม่งไล่ นี่ดิ รอบนี้ละมึง เออ reload เลยสัตว์ เสริมเสริมสวยสวยลูกพี่ซัดมันไปซัดมันไป สวยสวยเอาให้ตายเอาให้ตาย โอ้ยไอ้เชี่ยไม่ใช่แม่งฝั่งฝั่งของเราฝั่งเรา มึงมามึงบินเข้าน่านฟ้ากูมึงโดนแน่รอบเนี้ย <laughs> ยืนยิงชิวๆเฮ้ยพี่ไซใครวะน่ะไล่อยู่นั่นน่ะ มันบินสูงไปไม่ถึงไม่ถึงเมื่อกี้นี้ มันแหลมมานิดนึงอ่ะอ้าว ไปตายใส่เปรต โอ้แม่งเอ้ย flare gun ไม่รอดนะบอกก่อน ตายไอ้เหี้ย นักบินมันนักบินมันเมื่อกี้นี้คนดู ยิงไปแล้วหนึ่งนัดอันนี้นัดที่สองไปตายใส่เปรต เออเดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่มเดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่มมานี่มานี่มานี่ มึงบินไปไหนมึงบินไปไหน บินไปไหน บินไปไหน แม่งบินหลบเขาไอ้สัตว์ เออเป็นไงล่ะล่วง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันส่งคนไอ้เหี้ยมึง มึงก็เกินไปเนาะเอาฮอมาส่งคนแล้วมาไล่ยิงกูเนี่ย <laughs> แม่งกดจัดแต่บอกเลยเครื่องบินลงกี่คันก็ล่วง <laughs> ถ้ามันถ้ามันมีคนมาชุบเราก็คงดีนะครับคนดูนะ มาสักหน่อยดิมาเข้าเข้าเขตการบินผมนี่โดนผมบอกเลยผมไล่เลย อ้าวเฮียแม่งทิ้ง แม่งทิ้งฮอ เฮ้ยโอ้โห มึงมึงเจ๋งมากเลยมึงเจ๋งมึงเจ๋งมาจากไหน เฮ้ยมันเอาฮอมาลงตรงนี้ได้ป่ะ โอ้ยนี่ไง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 นี่เอฟ เครื่องบินซูเปล่าวะเราอยู่ฝั่งอเมริกานะคนดูนะ มันโดนกูโอ้ยแม่งมันพ้นมันพ้นมันพ้นที่โอเคมันใช้ flare gun ไปแล้วหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเนี่ยรอบนี้มันโดนถ้ามันบินโฉบขึ้นมากูเล็งแล้ว นี่เป็นไงล่ะไอสัตว์เครื่องบินมึงจะล่วงดิเครื่องบินมึงจะล่วงดิ <laughs> ไอ้ตรูไอ้ตรูด มึงโดนมึงโดนหนึ่ง โยนโยนไอ้นี่ลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเรียกขอเรียกไอ้นี่ก่อนกด คิว ค้างนะครับเรียกหมาลงมาช่วยก่อนนะครับ ต้องมีต้องมีหมามาคุ้มกันหน่อยนะคนดูนะไม่ไม่ได้ สวยเพื่อน เนี่ยมันมีรถถังอยู่นะ เฮ้ยนี่ มาละมาละ อืม อืมเป็นไงล่ะล่วงไอ้สัตว์ล่วงสิ มีหมาคอยคุ้มกันอยู่นะครับ ลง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  supply drop ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเอาอันนี้ก่อนนะคนดูนะให้ เป็นของรถถังลงมาไปยิงรถถังก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เก็บของรถถังแป๊บหนึ่ง อืม ของใครว่าใครขับไปสัตว์ เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วสัตว์เอ้ย พังยานเกาะก่อนคนดูนะเดี๋ยวแม่งขับ
Trouble at the marker, in my area.
มาละไอ้เครื่องบินนั่นน่ะ ผมปาระเบิดควันก่อนนะคนดูนะแถวนี้มันมันมันโล่งเกินเดี๋ยวโดน ย้ายที่ก่อนครับ ดีนะเรามีหมาคอยคุ้มกันนะหมาเป็นตัวปืนกลคอยยิงคุ้มกันเรา ไม่เห็นเลยว่าเครื่องบินมันไปไหนหมดวะ ดูเรดาร์ดิ ไม่มีไม่มีโผล่เลยแสดงว่าฝั่งนั้นเขาเขาไม่เล่นเครื่องบินกันแล้วเหรอ จะเล่นได้ไงเจอพี่ตัวตึงเนาะคนดู รอดักยิงเครื่องบินมันเนาะ เรียกเรียก supply ลงมาก่อน ไม่เห็นเลยว่ะ ไม่ใช่นั่นมันนกหมดเลยมันไม่เล่นเครื่องบินกันเลยนี่หว่าเอ้ยมาแล้วนั่นไง มึงตาย อ้าวยิง flare gun ละหนึ่ง อีกทีกู reload ใหม่ก่อนเดี๋ยวมันบินมาคนดูเดี๋ยวมันบินมา ดอกนี้แหละให้พี่เลยครับที่รัก มันบินดิ่งดิ่ง ดิ่งบัสสุดท้ายอะไรสัตว์โดนไปดอกหนึ่ง อืมเจ็บปวดดิ ว่ามันยิงเอ้ยเดี๋ยวค่อยยิง เอาไปแดกเราต้องเล็งค้างไว้ด้วยนะคนดูนะ ยิงไปยิงไปหมายิงไปเหี้ยให้หมายิงก่อน โอเคกลับหันกลับไปยิงพวกมันก่อน อืมล่วงแล้วหนึ่ง ล่วงแล้วสอง เฮ้ย มันมีคนจะงัดกับผมวะคนดู ยังระเบิดควันไว้ก่อน ผมมันเอาหมามาด้วย ล่วง ยิงหมามันก่อนอืมหมามันจะพังแล้วคนดู ผมเห็นผมเห็นแสงไวๆตรงนั้น โดนไปหนึ่ง ล็อกเป้า แม่งเอ้ยล็อกไม่ทันมันยิง flare gun ก่อน เหมือนมันจับเราได้นะครับมันยิงมันยิงอัตโนมัติเลย โอ้แม่งเอ้ยเจอ snipe ยิง คนดู มุมโคตรสวยเมื่อกี้เนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะท่านผู้ชมนะก็พี่เนี่ยก็ได้ทำการแบบว่าเอามิสไซล์ไล่ยิงตูดไอ้พวกเครื่องบินนะท่านผู้ชมนะจนแบบว่าพวกแม่งแบบยอมแพ้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปแนวนี้หรือว่าอยากให้พี่เล่น Battlefield สองพันสี่สิบสอง อีกแล้วก็ก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าวู้ฮู้